ตกเตียงตั้งเพราะว่าเฮานั่งบ่ดี เจ็บแขนนี้ไหล่ซ้ายทั้งหัวกะโน เจ็บทั่วกายแขนขาก็โดนไม้ตำหัวเราะทั้งคำโทเราตกได้จังได้ ตกเตียงนี้เก็บฟรีเลยบ่เฮา ปานโดนผู้สาวที่มาเมื่อวานก่อนนี้ เขาทิ้งไป เก็บใจกำลังหายดี มาตกเตียงนี่สิ เจ็บทั้งกายและใจ เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บอีหลี อยู่ดีดีก็มาตกเตียงน้อเฮา เจ็บทั่วกายร่างกายกำลังอ่อนแอ โดนผู้สาวลอยแพเขาไม่แคร์คนจนอย่างเฮา ตกเตียงตั้งต้องเข้าพึ่งหมอโรงพยาบาลหายาทานยากินยานวดยาดม หายาทาร่างกายก็พอทุเรา แต่ยารักษาหัวใจหาที่ไหนช่วยบอกคอย ที เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บอีหลี อยู่ดีดีก็มาตกเตียงน้อเฮา เจ็บทั่วกายร่างกายกำลังอ่อนแอ โดนผู้สาวลอยแพเขาไม่แค่คนจนอย่างเรา ตกเตียงตั้งต้องเข้าพึ่งหมอโรงพยาบาลหายาทานยากินยานวดยาดม หายาทา ร่างกายก็พอทุเรา แต่ยารักษาหัวใจหาที่ไหนช่วยบอกคอยแน่